สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Opportunity Talk นะครับ รายการที่พาทุกท่านไปพูดคุยกันกับมุมมองของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนครับ มาเจอกันกับผมปั๊บจุรติขันติพโล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ สำหรับรายการของเราวันนี้ครับ จะพาทุกท่านไปติดตามกันนะครับ กับกระแสการเติบโตทางเศรษฐกิจการลงทุน ซึ่งช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีหลากหลายบริษัทเตรียมจะเข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้นไทยครับ หนึ่งในบริษัทที่อยากให้ทุกท่านจับตามองก็คือบริษัท MPJ Logistics จำกัดมหาชนหรือว่า MPJ นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทประกอบธุรกิจให้บริการโลจิสติกส์แบบครบวงจร ทั้งการขนส่งทางบกต่อเนื่องกับท่าเรือ การบริหารลานตู้คอนเทนเนอร์ การจัดการขนส่งระหว่างประเทศ แล้วก็บริหารคลังสินค้า โดยบริษัท MPJ Logistics ครับ ให้บริการธุรกิจขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ ด้วยรถหัวลากเส้นทางระหว่างท่าเรือแหลมฉบัง และสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่องลาดกระบัง ซึ่งเริ่มเปิดให้บริการมาในปี 2539 วันนี้นะครับ ผู้บริหารทั้งสองท่านที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับ ขอต้อนรับคุณจิรศักดิ์ มานะตระกูลครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณไพรัตน์ภูคัง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายบัญชีและการเงินนะครับ สวัสดีคุณก๊อฟและคุณต่ายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ ก็เรากำลังจะเห็นทาง MPJ Logistics เข้ามาจดทะเบียนซื้อขายนะครับ ภายในปีนี้ครับ เพื่อให้นักลงทุนรู้จักบริษัทนี้นะครับ แล้วก็มองเห็นโอกาสมองเห็น แผนธุรกิจ อยากให้ทาง MPJ นะครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า MPJ คือใคร ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร แล้วก็มีประวัติความเป็นมา มีการเริ่มต้นทำธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับ ขอเชิญทางคุณก๊อฟครับ
สวัสดีครับ บริษัทเราคือ MPJ Logistics นะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกส์ที่ครบวงจรนะครับ เราทำทั้งบริการทั้งการนำเข้าส่งออก ทั้งให้บริการทางด้านการขนส่งทางบก ทางเรือและทางอากาศ เราครอบคลุมทุกมิติครับผม โดยนะครับบริษัทของเราเนี่ยเริ่มก่อตั้งเมื่อประมาณสัก 16 ปีที่แล้วครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังเป็นที่แรก โดยธุรกิจแรกของเราเมื่อ 16 ปีที่แล้วเนี่ย เราเป็นธุรกิจเริ่มต้นของเราคือธุรกิจเกี่ยวกับ การขนส่งสินค้าทางบกนะครับ ก็คือ ตัวรถขนตู้คอนเทนเนอร์ เราได้ทำธุรกิจมาแล้วในปี 2539 แล้วเราก็มีการขยับขยายเพิ่มเติมธุรกิจมาในอีก ปี 2 ปีนั่นก็คือธุรกิจเกี่ยวกับการทำลานตู้คอนเทนเนอร์ เราจะให้ บริการทางด้านบริหารลานตู้คอนเทนเนอร์ครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เราทำเพิ่มมาตลอดระยะเวลาก็คือการบริการการจัดการสินค้าระหว่างประเทศ หรือที่เขาเรียกกันว่า Freight Forwarder ส่วนธุรกิจหนึ่งล่าสุดที่เราเพิ่งจะขยับขยายมา
ครับ
ช่วง 2-3 ปีนี้ก็คือธุรกิจโกดังสินค้าให้เช่าครับ
ครับ Business Model ของ MPJ ครับเป็นยังไงบ้างครับเรามีวิธีในการทำธุรกิจยังไงนะครับเมื่อสักครู่นี้เราทราบไปแล้วว่ามีสินค้ามีบริการอะไรบ้างการดำเนินการบริหารธุรกิจของ MPJ เป็นยังไงบ้าง Business Model นะฮะทั้งในฝั่งของใครที่เป็นลูกค้าบ้าง หรือว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายเป็นใครแล้วก็มีแนวทางมีกลยุทธ์มีแผนในการเติบโตยังไงครับคุณกอบครับ
ครับผมธุรกิจของเรานะครับหลักๆก็คือลูกค้าของเราเนี่ยคงเป็นกลุ่ม B2B ครับก็คืออย่างที่เราเริ่มต้นมาครับ ลูกค้าธุรกิจแรกของเราก็คือการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งกลุ่มลูกค้าของเราตอนนี้หลักๆเลยครับก็คือกลุ่มลูกค้าทางสายเรือหรือเจ้าของตู้คอนเทนเนอร์คือ liner ต่างๆครับ ก็คือกลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็น B2B เป็นหลัก โดยธุรกิจ หลักๆของเราตอนนี้เนี่ยก็คือตัวขนส่งแล้วเราก็เริ่มขยับขยายมาดูความต้องการของลูกค้าเราในกลุ่มลูกค้าเดิมตั้งแต่เริ่มต้นว่าเขามีบริการอะไรบ้าง นอกจากการขนส่งที่เรา support เขาแล้วเนี่ยเขายังมี การรับฝากตู้เราจึงมาขยับขยายธุรกิจของเราตอนนี้ครับให้มี ตัวลานตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเดียวกับตัวขนส่ง นะครับ ซึ่งนอกจากตัวทั้งสองอย่างที่เขาให้บริการแล้วเนี่ยทางเรือเนี่ยเขาก็ยังมีการจัดระวางขายระวางเรือสำหรับตู้ที่จะสินค้าที่จะส่งออกหรือนำเข้าในประเทศไทย เราก็เลย มาจับโมเดลธุรกิจตัว Freight Forwarder นอกจากเราจะเป็น vendor เขาแล้วเรายังมาเป็นลูกค้าหรือคู่ค้าเขาในการซื้อ freight เนี่ยเข้ามาขาย ส่วนธุรกิจล่าสุดเนี่ยมันเป็นการต่อเนื่องที่เราทำมาตลอดเวลาคือว่าเราขนส่ง เรามีลานตู้เราขาย freight เราจึงให้บริการตัวเพิ่มเติมก็คือตัว คลังสินค้าที่ลูกค้ามีความต้องการที่จะเอาสินค้ามาเก็บครับผม
ครับ ถ้าดูนะครับความเชี่ยวชาญหรือว่าจุดแข็งของ MPJ คืออะไรครับที่ทำให้ธุรกิจของเราสามารถเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
ถ้าจะบอกว่าความเชื่อของเราก็คือบอกว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยครับ16ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ขยายอยู่ในลายธุรกิจที่มาทางโลจิสติกส์โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการขนส่ง หรือทางด้านการลานตู้เรามีบุคลากรที่ อยู่ใน field เนี้ย ถึงแม้เราจะมีอายุประมาณ16ปีแต่บุคลากรของเราเนี่ยอยู่ในธุรกิจนี้ประมาณสัก 20-30 ปี และ2เนี่ยครับก็คือ สิ่งที่เราให้บริการกับลูกค้าเนี่ยเราให้บริการ ลูกค้า บริการที่ครบวงจรจริงๆเหมือนลูกค้า
ครับ
มาหาเราเนี่ย เราจะบริการเขาตั้งแต่ เริ่มต้น ที่เขาคิดว่าเขาอยากจะนำเข้าหรือส่งออก เราบริการ จองระวางเรือให้เขาเราบริการ ขนส่งเรามีการเตรียมตู้เรามีการหาที่กองเก็บให้เขา และอีกจุดหนึ่งก็คือว่า เราเลือกอยู่ใน location ที่เหมาะสมก็คืออย่าง base หลักของเราตอนนี้นะครับเราจะอยู่ที่ ท่าเรือแหลมฉบังหรือที่
ครับ
เราตอนนี้ที่เราจะรู้กันก็คือเขาเรียกว่าพื้นที่ EEC เนาะครับ เราจะมี
ครับ
location ที่อยู่ตรงนี้ครับที่คิดว่าเหมือนจะเป็นประตูสู่การส่งออกของประเทศนะครับ
ครับจากปัจจัยที่พูดมาทั้งหมดนะครับคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกที่จะมาใช้บริการหรือว่าทำธุรกิจกับ MPJ ครับ
ปัจจัยอย่างที่บอกแหละครับเราให้บริการที่ ครบวงจรและมืออาชีพ
ครับ
และเป็น one stop service ให้ลูกค้า ด้วย บุคลากรและทีมงานและ สิ่งที่สำคัญคือเราให้ราคาที่เป็นราคา ของคนไทยจริงๆอะครับเพราะอย่างที่ทราบกันอยู่ว่าในธุรกิจ freight ในธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยมันมีคู่แข่งเยอะ
ครับ
ซึ่งเราอะอยู่ในธุรกิจที่ครบวงจรเราสามารถลดต้นทุนและเสนอราคาที่ สามารถแข่งกับคู่แข่งได้ในระดับหนึ่งครับ
ครับปกติแล้วครับการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ในธุรกิจโลจิสติกส์แบบนี้นะครับ ธรรมชาติของอุตสาหกรรมเป็นยังไงบ้างครับการแข่งขันนี้ถือว่าดุเดือดมากแค่ไหนแล้วก็ทาง MPJ เนี่ยสามารถเข้าไปแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดหรือว่าไปแย่งชิงนะครับลูกค้ามาจากอุตสาหกรรมนี้ได้ยังไงครับ
อุตสาหกรรมนี้ครับอย่างที่ทราบนะครับว่าธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ เป็น main หลักของประเทศนะครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าประเทศไทยเนี่ย อิงอยู่2ธุรกิจที่เป็น main ก็คือ1ธุรกิจการท่องเที่ยว และ2ธุรกิจการนำเข้าส่งออก เรามองว่าธุรกิจตัวนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังหลักของประเทศนะครับ ในการที่เราจะขยับขยายทำธุรกิจที่โฟกัสมันเนี่ยเราเน้นธุรกิจทางด้านแนวราบก็คือว่าเราจะต่อจิ๊กซอว์ให้ลูกค้าไปเรื่อยๆว่าอะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
ครับ
และเราจะเซิร์ฟและเราจะ support ลูกค้าทุกๆด้านครับ
มาดูที่กลยุทธ์การเติบโตของ MPJ บ้างนะครับในอนาคตครับเรามีแผนในการขยายธุรกิจสร้างการเติบโตให้กับเรื่องของธุรกิจของเราได้ยังไงครับ
ครับอาจจะเกริ่น เล่ามาก่อนนะว่าเราเติบโตมายังไงนะครับก็คือว่าเราเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นมาจากตัวขนส่งซึ่งเรามีลูกค้าที่เป็นสายเรือซึ่งมันมีข้อดีถึงหนึ่งสิ่งที่บริษัทเราได้รับจากการที่เราลูกค้ากลุ่มนี้ของเราก็คือ ตลอด16ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีหนี้ศูนย์เนี่ยคือ 0% เพราะตรงนี้เนี่ยคือกลยุทธ์ที่เราเลือกหาคู่ค้าที่มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงิน
ครับ
อันนี้คือหนึ่งที่ เป็นตัวที่เราโฟกัสมาตลอดเวลาครับว่าเราทำยังไงเพราะธุรกิจเนี่ย มันมีความสำคัญเนาะถ้าขายแล้วเก็บเงินไม่ได้เนี่ยมันจะมีผลสำหรับการทำธุรกิจต่อไป หรือแม้กระทั่ง2เนี่ยที่เราเติบโตมาตลอดเวลาเนี่ยครับเรามองว่าธุรกิจขนส่งเนี่ยมันดีแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันเป็นธุรกิจที่เราต้องมีการปล่อยเครดิตให้กับลูกค้าตลอดเวลาเราจึงเริ่มมาขยับขยายในการทำธุรกิจ หาธุรกิจที่เรารับเงินสดเข้ามาในบริษัทเราเลยมองว่าธุรกิจลานตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเป็นธุรกิจที่สามารถ generate cash ให้กับบริษัทได้ตลอดเวลา เลยเป็นกลยุทธ์ที่เราค่อยๆค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ขึ้นมาเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งตัว Freight Forwarder มันก็เป็นธุรกิจที่เอามาเพื่อดึงลูกค้าทั้งหมดเนี่ยที่ต้องการส่งออกเนี่ยเข้ามาใช้บริการของเราบางครั้งเนี่ย Freight อาจจะได้กำไรไม่มากแต่เราสามารถดึงกลุ่มลูกค้าเนี่ยมาใช้เราได้ทั้งทางขนส่งและทางลานตู้ หรือแม้กระทั่งตัวที่ทำให้เราคิดว่าเราจะเติบโตต่อไปก็คือตัวโกดัง อย่างที่เราทรา
ครับ
บในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตัว Freight หรือตัว Freight Forwarder หรือธุรกิจตัว ขนส่งเนี่ยครับมันเป็นธุรกิจโลจิสติกส์ที่ asset น้อยแต่ของเราเนี่ยเราโฟกัสว่าหลังจากที่เรามีธุรกิจตัว ที่แข็งแรงทางด้านรายได้และการเงินคือตัวขนส่งธุรกิจที่แข็งแรงทางด้าน cash คือตัวลานตู้เราจึง generate ธุรกิจอีกตัวนึงมาคือธุรกิจเกี่ยวกับตัวโกดังให้เช่าซึ่งธุรกิจตัวนี้เนี่ยจะทำให้หุ้นของเราเนี่ยเป็นธุรกิจโลจิสติกส์ที่มี asset ในมือ เรา asset ในมือก็คือว่า เราจะมีมูลค่าของตัวโกดังและที่ดินที่เรา generate เข้ามาซึ่งจะแตกต่างกับธุรกิจที่เป็นธุรกิจโลจิสติกส์ที่เกี่ยวกับ Freight Forwarder ครับผม
ถ้าไปดูโครงสร้างของรายได้นะครับในปัจจุบันครับ ในฝั่งธุรกิจ ส่วนไหนหรือว่าบริการประเภทไหนครับเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการเยอะที่สุดนะครับคิดเป็นสัดส่วนที่ contribute รายได้ไปสู่บริษัทนะครับมีอะไรบ้างแบ่งเป็นสัดส่วนยังไงธุรกิจไหนมากสุดธุรกิจไหนน้อยสุดในปัจจุบันครับ
ธุรกิจของเรานะครับก็คือรายได้หลักๆของเราเนี่ยเราจะมาจากตัวขนส่งประมาณ 50% ส่วนมาจากตัวลานตู้เนี่ยประมาณ
ครับ
30% แล้วก็มาจาก Freight Forwarder ประมาณ 20% และมาจากตัวโกดังที่เราเพิ่งจะเริ่มต้นมาสัก 2-3 ปีเนี่ยประมาณ 10% ครับ
ครับ ก็ถือว่าเห็นภาพรวมเห็นความเข้าใจของรายได้ในตอนนี้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยอยากให้ ทั้งสองท่านครับช่วยอัปเดตให้ฟังหน่อยครับโดยเฉพาะคุณต่ายนะครับที่เป็น CFO นะครับ ปัจจุบันนี้ครับผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับงบครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยถือว่าเติบโตแค่ไหนนะครับแล้วก็ช่วงปีก่อนๆหน้าเนี่ยถือว่าเห็นการเติบโตเห็นแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องขอเรียนว่าในตั้งแต่ช่วง3ปีที่ผ่านมาครับ ผลการดำเนินงานของเราเนี่ยตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปี 2516 ที่ผ่านมาเนาะ ก็บริษัทเนี่ยมีรายได้รวมเนี่ยอยู่ประมาณ 900 ล้านถึง 1,200 ล้านครับโดยเฉลี่ย ซึ่งตัวบริษัทเองเนี่ยก็สามารถรักษา สัดส่วนของตัวรายได้นะครับแยกเป็นธุรกิจเนี่ย ซึ่งอย่างที่คุณจิรศักดิ์ได้เรียนไปครับว่าธุรกิจขนส่งของเราเนี่ย จะมีสัดส่วนอยู่ประมาณ 50% ซึ่งก็จะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ500ล้านบาทต่อปีครับ ในโดยเฉลี่ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจ
ครับ
ให้บริการ ลานตู้คอนเทนเนอร์ครับเราจะมีรายได้อยู่ประมาณ200ล้านจนถึง280ล้าน ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจให้บริการจัดการขนส่งหรือ Freight Forwarder ครับก็จะมีรายได้ตั้งแต่260ล้านจนถึงประมาณตั้งแต่260ล้านจนถึง500ล้านครับ ซึ่งในปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นช่วงที่ การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทำให้เราได้งานโปรเจกต์ขึ้นมาก็ทำให้ปี 2566 2565 เนี่ยรายได้ของเราเติบโตขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับซึ่งเป็นงานโปรเจกต์แล้วก็หลังจากที่โควิดสิ้นสุดไปเนี่ย ภาวะของตลาดก็กลับมาสู่ภาวะปกติ ก็แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยในธุรกิจเปิดเราก็ยังมีการขยายในเรื่องของแผนการขายไปยังแถบโซนของยุโรปมากขึ้นครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจให้เช่าคลังสินค้าครับก็เป็นธุรกิจที่เราเนี่ยพยายามที่จะขยายเพิ่มในส่วนนี้ครับในปีที่ ผ่านมาแล้วก็ในปีนี้เรามีการส่งมอบคลังสินค้าไปเป็นคลังสินค้าที่ระยองครับ เป็นพื้นที่ประมาณ
ครับ
12,000 ตารางเมตรอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมีสัดส่วนของรายได้ในส่วนของคลังสินค้าเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งโดยในภาพรวมเนี่ยเราก็สามารถทำกำไรขั้นต้นได้อยู่ประมาณ 19-21% ครับ ส่วนของกำไรสุทธิจะอยู่ที่ประมาณ 7-8% โดยเฉลี่ยครับ
ครับถ้าดูแนวโน้มการเติบโตของผลประกอบการนะครับในช่วงประมาณ3ปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละ แต่ละช่องแต่ละงบการเงินที่พูดไปแต่ละตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับเราเห็นอัตราการเติบโตย้อนหลังเป็นยังไงบ้างครับเอาเริ่มจากรายได้ก่อนครับ
ครับในส่วนของการเติบโตของรายได้เนี่ย ส่วนธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจให้บริการลานตู้คอนเทนเนอร์ครับ แล้วก็ ในส่วนนี้เรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ ในอัตราที่อยู่ประมาณ 20-30% ซึ่งในส่วนนี้เป็นธุรกิจที่เราสามารถทำอัตรากำไรขั้นต้นได้ค่อนข้างดีครับ ซึ่งก็จะเป็นแนวโน้มที่ดีทั้งตอนนี้แล้วก็ ในเรื่องของการลงทุนโครงการในอนาคตอันนี้เดี๋ยวจะให้คุณจิรศักดิ์ได้พูดถึงโครงการในอนาคตของเราซึ่งก็จะเป็นส่วนขยายที่ทำให้เราเพิ่มยอดขายแล้วก็มี margin ได้เพิ่มขึ้นฮะ
ครับเราเห็นการเติบโตของรายได้ไปแล้วนะครับไปดูที่อัตราการเติบโตของกำไรบ้างครับแล้วในฝั่งของกำไรนะครับเติบโตได้ดีตามรายได้หรือเปล่าครับ
กำไรเราเติบโตได้ค่อนข้างดีครับจากส่วนที่เรามีการควบคุมในเรื่องของต้นทุนนะครับ ก็ เนื่องจาก การบริหารจัดการของเราเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างอย่างธุรกิจขนส่งเนี่ยเรามีศูนย์ซ่อมบำรุง
ครับ
ที่เรามีช่างซ่อมบำรุงของเราเองเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการในเรื่องของต้นทุนการซ่อมบำรุงรถหัวลากรถบรรทุกครับ แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย
ครับ
เราก็มีการ ซื้อน้ำมัน มาเป็นล็อตที่มีขนาดใหญ่ซึ่งมี volume ทำให้เราได้ราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดของราคาน้ำมัน แล้วก็มีระบบการบริหารจัดการในเรื่องของการจ่ายน้ำมันเนี่ย ที่มีประสิทธิภาพซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถควบคุมต้นทุนได้ดีก็จะส่งผลให้ตัวอัตรากำไรของเราเนี่ยก็ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีครับแล้วก็ควบคุมได้ ครับผม
ครับครับเพื่อให้นักลงทุนเข้าใจนะครับวิธีแล้วก็ลักษณะการทำธุรกิจของ MPJ มากขึ้นนะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันไปเราบอกเห็นแนวโน้มการเติบโตของรายได้เติบโตขึ้นมาได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อรายได้ของ MPJ มีแค่เรื่องของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องของการปรับเปลี่ยนราคาด้วยมีการปรับเปลี่ยนบริการเพิ่มมากขึ้นไหมนะครับปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้รายได้ของเราเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับ
ปัจจัยตัวที่เพิ่มรายได้เป็นการปรับราคาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีผลกระทบในระดับของนัยสำคัญมากนักครับ
ครับ
ก็ ส่วนที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ volume อย่างผมยกตัวอย่างของธุรกิจให้บริการลานตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ครับ
การที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการของรอบการหมุนของตู้ครับ ซึ่งเรื่องนี้เรามีความชำนาญแล้วก็สามารถทำได้ดีต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วง
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการบริหารจัดการตู้การหมุนของตู้ได้ดีขึ้นครับ ก็ทำให้รายได้เราเพิ่มขึ้นด้วยครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
การเติบโตที่เราจะมีการขยายโครงการในอนาคตครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของผลประกอบการแล้วก็รายได้ในช่วงที่ผ่านมาหน่อยนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาทาง MPJ เนี่ยมีรายได้เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีเป้าหมายการเติบโตในอนาคตเป็นยังไงครับ
ครับผม ที่ส่วนของรายได้นะครับตั้งแต่ในปี 2566 เนี่ยเรามีรายได้อยู่ที่910ล้านครับ แล้วก็ในปี 2567 เนี่ยเราคาดว่าในรายได้ของเราจะมีการเติบโตขึ้นในระดับที่ประมาณ 15% ในปี 2567 แล้วก็ เราคาดว่าในปี 2568 เนี่ย รายได้เราจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
อะมาพูดต่อนะครับถึงเรื่องของ การทำ IPO บ้างนะครับว่าหลังจากที่เราได้เงินมาแล้วนะครับจากการระดมทุนในรอบนี้เนี่ยแผนในการใช้เงินครับจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างครับแล้วก็รายละเอียดของแผนในการใช้เงินเป็นยังไงครับ
ครับแผนของเราตอนนี้ที่เราวางไว้ก็คือว่าหลังจากเราเข้า IPO อะครับเราจะมีการนำตัวที่ได้เนี่ยไปทำก็คือ1เนี่ยเราจะเอาไปทำตัวเพิ่มทุนในบริษัท MPJ Warehouse เพื่อที่จะไปชำระหนี้ธนาคารบางส่วนนะครับ2เราก็จะมา ในการ renew ทั้งหัวลากและหางพ่วงเนี่ยทั้งตัวเก่าที่เป็นน้ำมันเราจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอายุ3ก็คือมีการปรับปรุงเครื่องมือ ตัวที่ใช้ธุรกรรมในลานตู้ครับแล้วก็ปรับปรุงลาน ส่วน4ก็คือเป็นการพัฒนาระบบภายในองค์กรคือตัว ERP และ5ก็คือเรานำมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับตัว working cap ของธุรกิจและบางส่วนเนี่ยสำหรับแผนธุรกิจที่เราจะขยายและเติบโตต่อไปในอนาคตครับ
ครับได้ครับอะแล้วก็ในอีกเร็วๆนี้นะครับเราจะเห็น MPJ เข้ามาระดมทุนมาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นไทยแล้วแน่นอนว่านักลงทุนก็มีโอกาสเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาร่วมลงทุนได้นะครับอยากถามทางคุณก๊อฟครับถ้าเกิดวันนี้เนี่ยคุณก๊อฟเป็นนักลงทุนทั่วไปนะครับไม่ได้เป็นผู้บริหารของ MPJ ครับจะมีมุมมองต่อหุ้นตัวนี้ยังไงครับคิดว่าอะไรคือจุดแข็งอะไรคือจุดเด่นและอะไรคือความน่าสนใจครับ
ครับผม ก็อยากจะบอกงี้ครับว่า ในตลาดเนี่ยมันมีหุ้นโลจิสติกส์เยอะ อย่างที่ทราบกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดที่น่าสนใจคือบางท่านเนี่ย
ครับ
สนใจในหุ้น เกี่ยวกับโลจิสติกส์บางท่านหุ้นเกี่ยวกับรถขนส่ง บางท่านสนใจเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับ Freight Forwarder บางท่านสนใจเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับตัว
ครับ
โกดังให้เช่า เราอยากจะมอง2ตัวคือว่าเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่มี บริการ อย่างครบวงจรไม่ว่าจะเป็นตัวขนส่งเราก็มี Freight Forwarder เราก็มี โกดังเราก็มีลานตู้เราก็มีอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
มันก็จะมี loop ของการขึ้นขึ้นลงลงของรายได้ของประเภทธุรกิจนะครับแต่เรามองว่าธุรกิจที่เราสร้างมาเนี่ย เราไม่ได้เอาตะกร้า ใส่ไว้ เราไม่ได้เอาไข่ใส่ไว้ที่ตะกร้าใบเดียวคือวันนึงถ้าธุรกิจขนส่งไม่ดีเราก็มีธุรกิจอื่นในการ support ในการเลี้ยงรายได้ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับว่าธุรกิจของเราเนี่ย มันไม่ได้อิงมาจากธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งรายได้ 100% เรามีธุรกิจประมาณ4ตัวที่จะมา balance รายได้ซึ่งจะ
ครับ
ทำให้ เราอะลดความเสี่ยงของการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรตัวนี้ครับ และอย่างที่ทราบกันว่าถ้าท่านซื้อหุ้น บริษัทอื่นท่านจะได้แค่กิจการเดียวแต่ถ้าวันนี้ท่าน
ครับ
สนใจในหุ้นธุรกิจของเราเนี่ย เรามีธุรกิจอีก4ตัวเหมือนกับเรารวมหุ้น4ตัวในธุรกิจเนี่ยมาไว้ในหุ้นตัวนี้ตัวเดียวครับ
ครับ สุดท้ายนี้ครับถ้าหากว่านักลงทุนที่สนใจจะลงทุนในหุ้นของ MPJ นะครับมีความคาดหวังเรื่องการเติบโตเรื่องของรายได้เรื่องของผลกำไรครับ ทางคุณก๊อฟครับจะมี อะไรบ้างที่ทำให้นักลงทุนมั่นใจถึงแนวโน้มการเติบโตต่อไปในอนาคตของ MPJ ครับ
ครับก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ครับว่าการเติบโตของเราเนี่ยเราเติบโตมาตลอด16ปีและเราใส่บริการที่เราคิดว่า ทุกธุรกรรมในธุรกิจโลจิสติกส์ที่ต้องมีเนี่ยมารวมไว้ในบริษัทของเราไม่ว่า เราจะเริ่มต้นจากที่ผลิต จนถึง การส่งออกเนี่ยเรา support ตั้งแต่หัวน้ำยันปลายน้ำทำให้เรามีความมั่นใจว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันจะมีการเติบโตด้วยแผนที่เราทำมาเนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นการเลือกในธุรกรรมที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้บริการในการส่งออกครับเราจะจับทุกๆธุรกรรมครับผม
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่มาพูดคุยกันแล้วก็ชี้ให้เราเห็นถึงโอกาสการเติบโตนะครับของ MPJ Logistics ที่กำลังจะเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ